ไปดูบรรยากาศจับฉลากเพื่อเข้าเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหอวังค่ะ วันนี้มีนักเรียนที่มีบ้านอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้โรงเรียนมารายงานตัว เพื่อจับฉลากถึง 402 คนทีเดียว แต่ว่าปีนี้ค่ะทางโรงเรียนนั้นสามารถรับนักเรียนเข้าเรียนต่อได้อีกเพียง 85 คนเท่านั้นค่ะ ดูจากสีหน้าของน้องๆแล้ว วันนี้ดูจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ คนที่จับไม่ได้ก็ออกอาการอย่างนี้ค่ะ
ใครเป็นคนมาแอบร้องเพลง ฉันนั้นอยากจะรู้ เธอเป็นใครใหญ่มาร้องเพลง คงจะสวยน่าดู
สวัสดีนะคะ นักเรียนม.6 ที่น่ารักทุกคน จำครูได้ไหมคะ สำหรับครูสุดาวันได้สอนนักเรียนได้อบรมสั่งสอนนักเรียนเมื่อครั้งที่นักเรียนยังเป็นเด็กชายเด็กหญิงอยู่เลยนะคะ นักเรียนเข้ามาในโรงเรียนหอวัง เมื่อ 6 ปีที่แล้ว นักเรียนเป็นเด็กที่น่ารักมาก เสียงคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะครูยังจำได้ และ ครูนึกไม่ถึงเลยว่าเวลาจะผ่านไปรวดเร็วขนาดนี้ 6 ปี หวังว่านักเรียนยังคงจำสิ่งต่างๆเมื่อครั้งที่นักเรียนเป็นม.1 ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนะอยู่ในรุ่นที่ต้องรับประทานอาหารกลางวัน ของโครงการอาหารกลางวันกับโรงเรียนหอวัง คงจำได้นะก่อนที่เรารับประทานอาหารเราจะต้อง ยกฉาก ตบฉาก3 ครั้งแล้วนักเรียนก็ต้องรับว่า3 ครั้ง แล้วก็ขึ้นต้นว่า ลูกหอวัง ตั้งใจปฏิบัติ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างต้องกินให้หมด เมื่อกินอิ่มแล้ว ต้องทำให้สะอาด เพราะเป็นมารยาทของลูกหอวังยังคงจำได้ไหม และเราก็รับประทานอาหารกลางวัน เสร็จแล้วเราก็เก็บ จาน เก็บโต๊ะ รักษาความสะอาด จากนั้นจึงจะขึ้นเรียนได้
ถ้าถามครูครูจำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันสอนมันหลายรุ่นมาก แต่ครูรู้อยู่อย่างเดียวว่าเด็กม.1 ของครูทุกคนเนี่ยน่ารักทุกปีนะคะน่ารักทุกปี ไม่ว่าจะเป็นปีไหนใครว่าดื้อยังไงครูก็รักของครูตลอด แล้วครูก็อยากจะรื้อฟื้นความหลัง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะลูกถ้าเอ่ยถึงตรงนี้ทุกคนจะรู้เลย แต่ปัจจุบันนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้ายังอยากจะทราบว่าคืออะไรนะ ก็จะเฉลยให้ฟังเมื่อก่อนเธอจะไม่ได้ยินคำว่าพัชรา50แต่เดี๋ยวนี้ครูเพิ่มขึ้นมาคือพัชรา50สมัยก่อนครูจะมีเพลงจำได้ไหมลูก จำไม่ได้เดี๋ยวครูจะรื้อฟื้นให้ฟัง สายตาสั้นเพราะลูกตายาว สายตายาวเพราะลูกตาสั้น สายตาเอียงเพราะกระจกขรุขระเหลเขเอกสอนเพราะกล้ามเนื้อไม่ดี เลือดกำเดาไหลทำยังไงจำได้ไหมคะอ้าวจำไม่ได้ครูรื้อฟื้นให้ เลือดกำเดาไหลให้นั่งก้มหน้าใช้มือบีบจมูกหายใจทางปักหน้าผากประคบความเย็น จำได้อีกไหมเอ่ยก้าวแรกที่ลูกเข้ามาในหอวัง เวลาทำประถมนิเทศ กิจกรรมนันทนาการจำได้หรือเปล่าคะลูก ถ้าจำไม่ได้มันจะมีเอกลักษณ์อยู่ มีแมลงตัวหนึ่ง บินมาเกาะจมูกกระต่าย แล้วมาถึงตรงนี้ปั๊บลูกๆของครูที่เป็นวัยใสเข้ามาลูกก็จะทำกระต่ายกระต่ายน่ารักมากบางคนก็จะบอกว่าปัญญาอ่อน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูทำมาเนี้ยครูต้องการให้ลูกมีความสุขจำไว้นะคะ ลูกอยู่กับครูพัชราจะไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขตลอดกาลมีทุกข์อะไรกลับมาหาครูนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ มีแมลงตัวหนึ่งบ๊ายบาย
คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันก่อน สุขใจ คิดถึงเพื่อนเก่า
ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียนรุ่น 39 นะคะ ตอนแรกครูก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับนักเรียนรุ่น 39 ที่จะดูแลต่อเนื่อง จากระดับชั้นม.1 นะคะแล้วตอนนั้นครูก็คาดหวังเป็นอย่างมากเลยว่านักเรียนรุ่น 39 จะเป็นนักเรียน หรือเป็นเด็กที่ดีนะคะอยู่ในระเบียบวินัยนะคะ ครูก็คิดว่าจะดูแลนักเรียนรุ่น 39 เนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะทีนี้ เหตุการณ์ เรื่องราวที่ประทับใจในระดับชั้นม.2 มีอยู่หลายเรื่อง อันนี้ถ้าจะถามนักเรียนน่าจะได้ความชัดเจนมากกว่า แต่ที่จำได้ก็คือครูได้ทำหน้าที่ของครูหัวหน้าระดับ นะคะเรื่องการตรวจระเบียบวินัยนักเรียน นะคะจะตรวจเครื่องแบบตรวจผม และการดูแลนักเรียนด้านอื่นๆนะคะ ตรวจผมครูก็ทำหน้าที่ในการตรวจนักเรียน เกือบจะทุกคนในระดับชั้นด้วยตัวเองนะคะแล้ว เรื่องการเข้าแถวในตอนเช้ากิจกรรมหน้าเสาธงครูก็ดูแลด้วยการ เดิน นะคะ ติดตามให้นักเรียนลงไปเข้าแถวโดยการไปบอกนะคะหรือเป็นการเตือนให้นักเรียนรู้ตัวว่าถึงเวลาเข้าแถวแล้วนักเรียนก็จะรีบลงไปเข้าแถว นะคะได้เรียบร้อย นะคะ เท่าที่ เป็นอยู่ก็คือเรียบร้อยกว่าระดับอื่นได้อย่างรวดเร็วนะคะ กิจกรรมเด่นของม.2 ก็คือการเข้าค่ายลูกเสือ
พวกเราลูกเสือมาช่วยเหลือจุนเจือสังคม ด้วยรักและสามัคคี ตั้งใจและเพื่อทำความดีผูกมิตรไมตรีให้โลกนี้รื่นรม
ความประทับใจเกี่ยวกับ การเข้าค่ายของม.2 รุ่น 39 ก็มีเกิดปัญหากับ ภัยธรรมชาติคือจังหวะที่เด็กจะทำวิชาสูตกรรมก็เกิดฝนตก แทนที่เด็กจะได้ฝึกภาคปฏิบัติก็ไม่ได้ฝึก ผลท้ายก็ต้องกลับมารับประทานอาหารในค่ายที่เขาจัดไว้ให้ ลักษณะนี้เหมือนกับเป็นการลงโทษเหมือนกันนะ จะให้ฝึกก็ไม่ได้ฝึก แต่การที่เราฝึกให้เด็กทำวิชาสูตกรรมนั้นส่วนใหญ่เราก็จะเน้นให้เด็กเนี่ยได้ ฝึกการทำงานร่วมกันฝึกความสามัคคีแล้วก็ ฝึกให้เด็กรู้จักการทำงานเป็นกลุ่มเป็นคณะ นี่ก็อันนี้เป็นความรู้สึกที่ จริงๆแล้วอยากให้เด็กเขาปฏิบัติเด็กเขาจะได้สนุกกับการทำวิชาสูตกรรมในครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มีความประทับใจเด็กรุ่นม.2 รุ่น 39 ก็คือเด็กม.6 ปัจจุบันนี้
ก้าวเดินไปด้วยกัน พวกเราลูกเสือมาช่วยเหลือจุนเจือสังคม ด้วยรักและสา
ครูคิดว่ารุ่น 39 ปีนั้นเป็นรุ่นที่โชคดีนะคะ เป็นรุ่นที่มีอะไรใหม่ๆ